นายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเปิดเผยผลการประเมินมาตรการความปลอดภัยและสวัสดิภาพสัตว์เร่งด่วนหลังจากเกิดเหตุการณ์สิงโตทำร้ายเจ้าหน้าที่จนเสียชีวิต ซึ่งจากการตรวจสอบพบจุดบกพร่องหลายจุดที่ต้องเร่งแก้ไขภายใน สามสิบ วัน เนื่องจากมีคุณภาพต่ำกว่ามาตรฐานถึงร้อยละแปดสิบ และยังพบจุดอ่อนด้านความปลอดภัยซึ่งต้องเร่งแก้ไขโดยเร่งด่วน ทั้งเรื่องของสภาพพื้นที่และสิ่งก่อสร้างรั้วกั้นสองชั้นสูงสามเมตรพบว่าชำรุดเสียหายหลายจุดจึงสั่งให้มีการซ่อมแซมความมั่นคงแข็งแรงปรับปรุงให้สูงเท่ากัน ส่วนป้ายเตือนก็ให้เพิ่มจำนวนป้ายเตือนให้ถี่ขึ้นพร้อมกับระบุเบอร์โทรศัพท์สำหรับเหตุฉุกเฉินรวมถึงการติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่ม และเจ้าหน้าที่เองก็ควรมีอุปกรณ์ป้องกันตัวค่ะอย่างเช่นกระบองช็อตไฟฟ้าหรือว่าสายน้ำแรงดันสูงปฏิบัติงานในลักษณะของ Buddy System เพื่อช่วยเหลือกันและกัน ขณะที่ส่วนจัดแสดงสิงโตภายในสวนสัตว์ขอนแก่นมีการตรวจเช็คความแข็งแรงของกรงสิงโตรวมทั้งระบบป้องกันภัยอย่างเช่นกระแสไฟฟ้าแรงต่ำซึ่งปล่อยออกมาด้วยนะคะ นี่เป็นเขตป้องกันไม่ให้สิงโตและเสือโคร่งออกมานอกเขตจัดแสดงบริเวณจุดจัดแสดงก่อนที่จะปล่อยสิงโตออกไปให้นักท่องเที่ยวได้ชม มาตรการนี้เป็นมาตรการที่เจ้าหน้าที่จะต้องตรวจสอบอยู่เป็นประจำค่ะ ซึ่งจากการตรวจสอบ ก็ถือว่าทางสวนสัตว์ขอนแก่นมีการตรวจสอบเป็นประจำด้วยเช่นกัน นายวชิราวิทย์สมสาผู้ช่วยผู้อำนวยการสวนสัตว์ขอนแก่นเปิดเผยว่าหลังจากที่มีเหตุการณ์สิงโตรุมทำร้ายเจ้าหน้าที่ซึ่งดูแลทำให้ต้องมีการทบทวนและตรวจสอบมาตรการด้านความปลอดภัยที่เข้มข้นมากขึ้นพร้อมกับออกแบบพื้นที่เพื่อความปลอดภัย โดยโซนจัดแสดงต้องมีคูกั้นความสูง หกถึงแปด เมตรความลึก หก เมตรกั้นระหว่างสิงโตกับนักท่องเที่ยว เช่นเดียวกับสวนสัตว์อุบลราชธานีซึ่งเปิดให้สื่อมวลชนเข้าไปดูพื้นที่จริงในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ทั้งส่วนที่ดูแลสิงโตและสัตว์ดุร้ายมีทั้งการสาธิตวิธีการให้อาหารการทำความสะอาดโดยมีประตูกั้นสี่ชั้น และเมื่อทำภารกิจเรียบร้อยค่ะจะเป็นการเปิดคอกให้สัตว์เข้าเพื่อลดโอกาสเผชิญหน้าระหว่างผู้ดูแลและสัตว์ โดยมาตรการเหล่านี้ก็เป็นไปตามมาตรฐานสากลด้านสวัสดิภาพสัตว์ภายใต้มาตรฐานของสมาคมสวนสัตว์และอควาเรียมโลก